หาจิ้งจอกเป็นราชานักแสดงตอนที่สิบห้า ผู้กำกับหลิน คุณหยาน คุณเห็นข่าววันนี้หรือเปล่า สตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์ต้องบ้าแล้ว กล้าดียังไงที่ประกาศว่าเรา ว่าเราการออดิชั่นร่มรื่น ไม่ต้องสนใจเกี่ยวกับมัน เป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาจะใส่ร้ายคู่แข่ง คุณมีวิธีแก้ปัญหาหรือไม่ ได้ จัดการเซสกู้ให้เข้าร่วมรายการคืนนี้ ชื่อ ชื่อว่าเสียงเพลงที่จัดโดยทีวีจือเจียน อะไร นั่นคือการแสดงดนตรีสำหรับมืออาชีพ เซสกู้ไม่ใช่นัก นักดนตรีมืออาชีพ เขาจะสามารถจัดการกับมันได้หรือไม่ คุณหยานมีแผนอย่างไร ผู้กำกับหลิน ไม่ต้องห่วง เพียงแค่คู่ เพียงแค่ดูการแสดงของคืนนี้ เซส จะบอกทุกอย่างว่าใครคือนักแสดงมืออาชีพในให้รับบทเป็น ให้รับบทเป็นสุภาพบุรุษโบราณ ถ่ายทอดสดการแสดงดนตรีสด เป็นเวลาสิบปีแล้วที่ละครทีวีเรื่องล่าสุด เซสกู้เรื่องบันทึกการเดินทางที่มีความสุขได้ออกอากาศ คุณกู้การแสดงของคุณถูกหลายคนตั้งคำถาม มาดูวิดีโอของรายการนี้กัน ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำร้ายเธอ เจ้าเป็นคนที่กำลังมองหา สัญญากับฉัน ฉันต้องมีชีวิตอยู่ เขาจ้องมาที่ทุกคน มันแย่ มันเป็นการแสดงที่แย่มาก ฉันจะตกงานถ้าคุณปฏิเสธ โดยทีมงานทั้ง โดยงานถ่ายทำทั้งหมด ไม่น่าแปลกที่โจวหยางพูดอย่างนั้น ตอนนี้คุณกู้ได้บอกล่าช่วงเวลาที่เด็กและไร้เดียงสาเหล่านั้น คุณได้จัดการให้อยู่ในระดับต่ำและเรียนรู้ต่อไปได้อย่างไรช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดูรอยยิ้มจอมปลอมของเขาสิ เขามีบางอย่างที่ชั่วร้าย ฉันดู ฉันรู้สึกอับอายมากเกี่ยวกับการแสดง แสดงในอดีตของฉัน ดังนั้นฉันจึงพยายามท้าทายมากขึ้นและเรียนอย่างหนักในทศวรรษที่ผ่านมาเพื่อพัฒนาทักษะการแสดงของฉัน ฉันยอมรับว่าการแสดงได้ไม่ดีเมื่อตอนนั้น เมื่อตอนที่ฉันยังเด็ก ฮ่า คุณกู้ ครับแมงชักออกจากการแข่งขัน ฉันเดาว่าคุณมีความก้าวหน้าในการจูบตูด ฮ่า ตลกขับขัน คุณต้องล้อเล่นแน่ๆ ทำไมใครบางคนจะได้ใช้เวลาสิบปีในการพัฒนาทักษะการจูบตูด อย่างไรก็ตามคุณกู้ ว่ากันว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรี หมายถึงไพ่ที่หมดลง รีบจบก่อน แล้วมาเข้าหัวข้อกันเถอะ พี่เซนเป็นคนใจร้อน ฉันจะปล่อยให้เขารังแกเซสกู้ไม่ได้ ฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอย่างผู้เชี่ยวชาญอย่างแน่นอน ฉันแค่สนุกกับการร้องเพลงและเล่นเครื่องดนตรี ยิ้มขอบคุณเคนนี่ ขอบคุณคุณ ขอบคุณกู้แค่ขอบคุณด้วยการรอยยิ้ม ด้วยการยิ้ม เขารู้สึกว่าฉันกำลังพยายามปกป้องเขา คุณกู้ไม่เคยบอกผู้ชมเกี่ยวกับความสามารถทางด้านดนตรีของคุณ ฉันรอคอยที่จะแสดง รอคอยที่จะแสดงของคุณ ฉันรู้เรื่องของเชดของเซสมาเยอะ เขาไม่เคยเล่นเครื่องดนตรีเลย โอเค ต่อไปตระกูล ต่อไปนายกู้ควรเล่นเปียโน อะไร พี่เซนเปลี่ยนใหม่ มันไม่ใช่เปียโน ตอนที่สิบหก ยินดีต้อนรับเซน ห้องพักผ่อนสำหรับแขกของการแสดงเสียงของดนตรี ผู้ชายคนนี้เหมือนคุ้นเคย เราไม่ได้เจอกันนาน คุณยังคงมีชีวิตอยู่บนใบหน้าที่สวยงามนี้ใช่ไหม ทันใดนั้นก็เอนตัวลง ดูของปลอมตัวเล็กๆของเธอสิ มันช่างงดงามจริงๆใช่ไหม เขาคือเชนวู เขาเคยถามเซสกู้หลายครั้งแต่ถูกปฏิเสธ คุณหวู ห้องนี้สำหรับแขกเท่านั้น กรุณาออกไป คุณกำลังขอให้ฉันออกไป รายการถ่ายทอดสดสดจะเริ่มในสามสิบนาที ฉันจะรอนายอยู่ในห้องนี้ โอ้ ฉันสนใจแต่คนสวยเท่านั้น ฉันไม่ชอบรูปลักษณ์ของคุณ คุณหญิงยโส คุณพบสปอนเซอร์ที่ทรงพลังแล้วไม่ใช่หรือ บอกฉัน คุณนอนกับเจ้านายคนไหน เธอกับฉันควรอยู่กับค่ำคืนสุดมหัศจรรย์ หันหัน หฤหรรษ์ด้วยกัน ฮึ คุณต้องการที่จะจัดการกับฉัน ไม่มีทาง ฉันไม่ใช่เซธที่เอาแต่ใจคนเก่า อะไร เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่สามารถกำจัดเขาได้ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตู เชน ลูกทีมขอให้มาถามคุณ นี่มันมีปัญหา ที เอส เค ฉันเกลียดมัน ฉันเข้าใจแล้ว ที่รัก เราจะคุยกันต่อภายหลัง คุณรังแกฉัน เซสกู้ คุณสร้างปัญหาของคุณเองนะ มาดูกัน ประมาณมัน ประมาทมัน เชน หน้านายไปโดนอะไร ฉันบังเอิญชนอะไรบางอย่าง เซตกู้ต้องได้รับการสนับสนุนจากบอสใหญ่บางคน มิฉะนั้นทำไมนักแสดงอย่างเขาถึงสามารถขึ้นเวทีการแสดงดนตรีได้ เมื่อวานเขายังชนะคัชชักเมง ในระหว่างการออดิชั่น ทุกคนกำลังพูดถึงสิ่งสกปรกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คุณต้องเล่นกับฉันในคืนนี้ มาดูกันว่าเซธได้อะไรบ้าง ถ้าเขาเป็นเพียงสิ่งที่ดี เราต้องสู้กับเขาให้ได้ เชนมีงานอดิเรกที่น่าขนลุก เขาต้องได้รับการปฏิเสธโดยเซน ถ้าเป็นอย่างนั้น คุณกู้ คุณกู้เดือดจะเดือดร้อน ตอนที่สิบเจ็ด กะทันหัน อะไร เชนเปลี่ยนเหรอ ไม่ใช่เปียโนเหรอ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ท่านคงจะตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตารอเครื่องดนตรีที่เราจะเล่นกัน เครื่องดนตรีอะไรที่อาจทำให้เคนนี้ พิธีกรร่วมของผมประหลาดใจได้ นำเข้ามาเลยคุณกู้ ถึงเวลาแสดงของคุณแล้ว แม้แต่มืออาชีพก็ไม่สามารถเล่นสิ่งนี้ได้ สิ่งที่เชนทำมันผิดกฎ รอก่อน ผมขอโทษครับ แต่ทีมงานนำเครื่องดนตรีมาผิด ผมต้องรับผิดชอบในการแสดงและแขก ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเครื่องดนตรีก่อนครับ คุณกู้ ควรได้เลือกเครื่องดนตรีที่เหมาะสมด้วยตัวเอง พัง แกอยากโดนไล่ออกเหรอ เชน คุณทำผิด แม้แต่เจ้านายของเราก็ไม่เห็นด้วย ไม่เป็นไร เปิดผ้าคลุม ฉันจะจัดการกับสิ่งที่เชนเลือกให้เอง แล้วกรุณานำเครื่องดนตรีเข้ามาด้วย คุณกู้ได้เวลาแสดงแล้ว ผู้ชายอยากให้คุณตรวจสอบผู้ชายคนหนึ่งในตอนนี้ เชนหวู่ค่อนข้างแปลก ได้ค่ะคุณหยาน ฉันจะเล่นเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มกำลังร้องเพลงขณะมองดูสายฝนในหอคอย ผ้าม่านถูกปิดไว้และจุดเทียนแดงและจุดเทียนสีแดงสว่างไสว กลิ่นหอมกระจายไปทั่วห้อง ตอนที่สิบแปด ไม่นานนักชายหนุ่มก็กลายเป็นนักเดินทางวัยกลางคนในเรือคอยเฝ้ามองดูสายฝน แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาล หมู่เมฆกำลังกดลง ห่านป่าร้องครวญครางตามสายลม ต่อมาชายคนนั้นกลับกลายเป็นชายชราอยู่ที่กระท่อมและยังคงเฝ้าดูสายฝนอยู่เช่นเดิม ผมของเขาเปลี่ยนเป็นสีเทา ชีวิตเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ความสุข การจากลา และการพบกัน ฉันจะฟังเสียงของหยาดฝนที่ตกลงมากระทบกับก้อนหินจนรุ่งสาง ว้าว เกินคาด นี่คือเซสกู้ เป็นคนยังไงกันแน่ อัศอัศจรรย์ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเล่นเครื่องดนตรีโบราณนี้ได้ ฉันก็แค่ตกหลุมรักเขา มันคือเพลงอะไรกัน เพลงนี้ถูกเขียนโดยกวีเพลงของราชวงศ์เป็นเรื่องเกี่ยวพันประสบการณ์ของชมสายฝนในช่วยในช่วงวัยต่างๆของเขานะครับ คุณกู้ครับ ความสามารถของคุณมันยอดมาก ผมโชคดีแค่ไหนกันที่มีโอกาสได้ดูคุณเล่น เพลงนี้อาจจะเป็นเพลงประจำตัวตัวละครของบทบาทที่คุณเล่นในละครทีวีดราม่าของไดจางก็ได้ การแสดงนี้สามารถ การแสดงนี้สามารถที่จะแก้ข่าวลือทั้งหมดของคุณได้เลย คุณกู้ คุณคือนักแสดงที่เหมาะสมกับการเล่นบทบาท บทบาทของไดจางมากที่สุด ผมขอโทษที่ผมช่วยอะไรไม่ได้ ทำให้ทำได้แต่น้ำตาไหลออกมา ผมตื่นเต้นจังเลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณสำหรับคำชมด้วยนะ แล้วอีกอย่าง เชน ขอบคุณที่ให้ฉันเล่นเครื่องดนตรีนะ คุณช่วยผมโปรโมตตัวละครสินะ เซสกู้ รอดูได้เลย คุณกู้ครับ รอก่อน เคนนี่ คุณกู้ วันพรุ่งนี้ผมอยากทานอาหารเย็น วันพรุ่งนี้คุณอยากทานอาหารเย็นกับผมไหม แน่นอน มันฟังดูดีมากเลย จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ เขาดูเป็นเด็กหนุ่มหล่อที่ร่าเริง อะไรจะดีใจขนาดนั้น แล้วเจอกันนะครับคุณกู้ เสียงข้อความเข้านี่ อะ มันเป็นข้อความจาก WeChat ฉันได้อ่านข้อความทั้งหมดของเซธแล้ว แต่ฉันยังไม่ได้ใช้ระบบดิจิทัลดิจิตอลสมัยใหม่นี้เลย ใครกันนะ การแสดงในคืนนี้เยี่ยมมาก ไว้มาทานอาหารเย็นในวันพรุ่งนี้กันเถอะ ตอนที่สิบเก้า วันต่อมา อ่า โอ้ มันหวาน อมขมนิดๆ จะอร่อยอะไรขนาดนี้ ฉันจะไม่มีวันเบื่อเค้กที่แสนจะวิเศษนี้เลย อะไรกันเนี่ย มันก็แค่ช็อกโกแลตธรรมดานะ ทำไมเขาถึงกินมันด้วยตะเกียบ ช่างเป็นคนดื้อรั้นมาแต่โบราณอะไรอย่างนี้ ถ้าเชนวูบังคับให้คุณเล่นเครื่องดนตรีตะวันตกเมื่อวันก่อน ฉันไม่คิดว่าคุณจะสามารถเพลิดเพลินกับเค้กอย่างสงบสุขได้แบบนี้ ในตอนนี้ โชคยังจำเป็นสำหรับศิลปินที่มีความสามารถ ประหลาดใจ เราได้รับ เจ้าได้รับความนิยมมากขึ้น และถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าของภารกิจแรกของเจ้า อย่าลืมทำภารกิจที่สองล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว สุดหล่อ นายอยากได้อะไรไหม เมียว บอกฉันก่อนว่าใครคือเป้าหมายในงานที่สอง เจ้าจะไม่ติดกับนายผู้ชายเจ้าเล่ห์ ฉันบอกเป้าหมายของนายไม่ได้ ฉันจะถูกลงโทษถ้าฉันเปิดเผยความลับ นายควรคิดด้วยตัวเองนะ หา เป้าหมายของฉัน ให้ข้าคิดดูก่อน